อันนี้นะคะคือเขาจะจัดเป็น Kids Day ให้ที่เซ็นทรัลทุกวันเสาร์ที่สองของเดือน เดี๋ยวเสาร์ที่สองของเดือนหน้าก็มีอีก จะมีที่ชิดลมและเซ็นทรัลหลาย ๆ สาขานะคะ ก็ติดตามข่าวดู
แต่ว่า
เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้าง
แม่กวางคะ
ก็จะมีการขาลูก
แม่กวางถ้าจะเพ้นอันนี้ต้องไปขอรับตรงนู้นก่อนไปรับใบแล้วก็มาทำอันนี้
ได้ค่ะ อ๋อเขาจะมีเพ้นหน้าด้วยแบบนี้ค่ะ เนี่ยอันไหนนางแบบให้ดูหน่อยค่ะ
ไหน ดูตัวอย่างสิคะเพนหน้าอยู่ไหนคะ
หันหน้ามองกล้องหน่อยค่ะ
อ
สวยืเลย
ม
ค่ะ
เอาแบบไหนคะลูก
อันนี้มีแบบให้เลือก
จะมีเป็นแบบเจ้าหญิง
อันนี้เป็นแอเรียลใช่
อันนี้แอเรียลใช่ไหมคะ
อุ้ยอะไรก็สวย
ค่ะ
นี่อันนี้สวย อันนี้
อุ้ยอะไรก็สวยเอลซ่าเหรอคะ
อันนี้เอลซ่า
ใช่ค่ะเราจะดึงสีของเจ้าหญิงต่างๆ
อ๋อ
อย่างนี้เลยเยอะๆเลยนะคะ
อ่าโอเคทีนี้เดี๋ยวคุณครูขอแบ่งดินนิดนึงเราจะใช้ทำจุดๆอ่ะแบ่งไว้ก่อนนะคะอ่ะแล้วที่เหลือหนูก็ทำไส้กรอกยาวๆสองอันเลยนี่อันนี้อันนึงและอันนี้อันนึงนี่แล้วมาติด
ไม่ติดหายเลยนะ
โค้งตรงนี้นะคะกับฝั่งนี้อ่ะตียาวๆเลยค่ะออกแรงเลย
เอาอีกเอาอีก เอาอีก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 
แล้วก็โค้งไป
อืม
ใช่อ่ะทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันเลยค่ะ
ยัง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  ยืดยืดยืดอะไรนะ
นี่แล้วเราก็
ยืดยืดแบบเนี้ย
ใช้สีอ่อน
อ๋อเขาเขาดุไหม
ใช่ค่ะโอเคพอแค่นั้นพอแล้วเราก็ติดข้างๆนี้เลย
แรงใช่ไหม กล้ามใหญ่ใช่ไหม
นั่นแหละค่ะโอ้เก่งมากค่ะเอาติดอีกอันนึงแล้วเดี๋ยวทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะคะ
แล้วที่หนู อันนี้อะไร อื
ไส้กรอกยาวๆเลย
มมาตุ๊บมือให้ก่อนดูตุ๊บมือ
โอเค ติดเลยนั่นเลยค่ะอ่าโอเคอ่ะทำอีกข้างหนึ่งเลยนะข้างนี้เสร็จแล้วเราทำข้างนี้ต่อเลยนะคะ
ไส้กรอกยาวๆเลย
อันนี้ใครทำได้บ้างคะแคมมุน
ก็ถ้าเกิดว่าซื้อของครบ สองพัน บาท สามารถมาทำหน้ากากแล้วก็มาเพ้นหน้าได้ฟรีค่ะ ต้องซื้อของก่อน
อย่างใดอย่างหนึ่งเหรอคะ
ไม่ได้สองอย่างเลย
เหรอ
ใช่ แล้วงานแบบนี้เขาจะจัดทุกวันเสาร์ที่สองของเดือน เดี๋ยวเดือนหน้าก็มีอีก เดือนถัดไปก็มีอีก แต่เขาจะเปลี่ยนธีมไปเรื่อยๆค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเด็กจิ๋ว
ครูฝากโบชัวโรงเรียนเราด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ชอบไหมคะ
ถ้าเกิด paint ที่ให้พี่เขา paint น่ะ มันจะคิวยาวมาก ตอนนี้ยาวจนปิดกะรับไปละ เราไม่ทัน แต่เดี๋ยวพี่เมย์อ่ะ ที่พี่เมย์เป็น พี อาร์ เซ็นทรัลเนี่ยเขาจะ paint ให้น้องพิมเอง <laughs> พิเศษพิเศษ
อันนี้นะ
โอเคตัว C ค่ะ C ค่ะ C มายังเอ่ย เอาไปด้วยกัน D ค่ะ
เตรียมประกวด
คน B ค่ะ
ประกวด costume ค่ะ
ขอตัวอักษร B ค่ะ
ติดสติ๊กเกอร์นั่นแล้ว
ไม่น้องพิมไม่ได้ประกวดค่ะลูก
B มายังเอ่ย
หนูประกวดไหมคะ
ตัวอักษร B
อ๋อ หนูประกวดโอเคค่ะ
นะหนูเบอร์อะไรคะลูก
เมื่อสักครู่ที่ลงทะเบียนแล้วก็ได้รับตัว
โอเค
โอเคอะโพสท่าแล้วยืนนิ่งๆ ให้ถ่ายรูป โอเคอ่ะนับหนึ่งถึงสามในใจแล้วก็ลงเวทีมาด้านนี้เลยค่ะ โพสท่า อ่าอ่ะเดินหมุนหนึ่งรอบ เดินหมุนหนึ่งรอบ โอเค โอ้โห กระโปรงบาน นี่ ยิ้มหวานหวานเราเป็นเจ้าหญิงเราสวย ยิ้มหวานหวาน โอ้โห อ่าพอท่ามองกล้องด้านหน้าเวทีเลยลูก โอเค อ่าหมุนหนึ่งรอบระวังหมุนแล้วตกเวทีลูก ตัวเอชฮ่องกงมองกล้องด้านหน้าเวทีแล้วโพสท่าสวยๆเลย เอาให้ถูกใจกรรมการของเซ็นทรัลเลย เราเป็นเจ้าหญิงเราจะต้องโพสยังไงดี โพสเลยนี่ เอากี่ท่าดีเอากี่ท่าตัวเจเอากี่ท่าดี เออ เราต้องทำท่ายังไงดีให้ดูบึกบึน เอาให้เท่เลย นี่เบ่งกล้ามเบ่งกล้าม ว้าวทำยังไงดี เราจะโพสท่ายังไงดี หมุนหนึ่งรอบ นี่ โห มาแล้วเบอร์ เอ็ม ของเรา นี่ เป็นไงล่ะ เขามีท่าของเขา ไม่ต้องบอกเลยเป็นเท่มาก ยังไงดีเจ้าหญิงของเรา จับผมเปียตัวเองนิดนึง ไอ้น่ารัก แต่วันนี้เราเป็นเจ้าหญิงแล้วเนาะ โอเคค่ะ ต่อไป อ้าว ตัวพี่จัดเต็มเลย ว้าว นี่ แบทแมนของเรา ไปฝึกเรียนคาราเต้มา นี่ โชว์ความหล่อด้วย คิวตัวคิวของเรานะคะ แบทแมนของเรา โชว์ความหล่อเหมือนอีกคนนึงเปล่า โชว์เปล่าลูกระวังนะ ถอดออกไหมนี่อ้าว ไม่โชว์ให้เขาดูเลย ต่อไปเลยนะคะ ตัวทีค่ะ ตัวที ตัวทีขึ้นบนเวทีแล้วก็โพสท่าเลย โอ้โห นี่ เตรียมมาหลายท่า ต่อไปเลยค่ะ ตัวทีลงแล้ว ว ยูยูอามาเลยค่ะยูโอเค ยูโพสท่ายังไงดีเอาสวยๆเลยนะกรรมการดูอยู่นะจ๊ะ นี่ตัววี จัดเต็มเลย สวยๆโพสท่าสวยๆก่อนเอ้ยอ่ะหมุนหนึ่งรอบหมุนหนึ่งรอบก่อนแล้วโชว์ปีกให้คนดูด้วยโอเคค่ะ โพสท่าเลยค่ะลูก โพสท่าให้เต็มที่เลยหมายเลขหนึ่ง เอ้ย <laughs> ต่อไปหมายเลขสองค่ะกุดด้วยเจ้าหญิงของเรา โพสท่าหน่อยลูกว้าว <laughs> ต่อไปค่ะหมายเลขสามโหอาเสกคาถาหน่อยแล้วนั่นต่อไปจ้าหมายเลขสี่ค่ะว้าวโหนี่ สุดยอด